สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักสิบล่าง ประจำงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2568 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางของหลักสิบล่างในชุดพิเศษ 3 ชุดพิเศษ 1 กับชุดพิเศษ 2 จะเป็นแนวทางของหลักสิบล่างแบบ 4 ตัว คราวนี้เรามาชมหลักสิบล่างแบบ 3 ตัวด้วยกัน อาจารย์จะลองเอามาเปรียบเทียบกับเลขคงที่เดินดีทั้งบนและล่าง ในอดีตที่ผ่านมานะคะ มันเคยเข้าล่างดีมากเลยนะคะ ในแนวทางของสูตรเลขคงที่นะคะ ก็คือดูได้ทั้งบนและล่าง หลังๆมามันก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ มีอยู่ช่วงหนึ่งเนาะท่านผู้ชมลองดูนะคะ บนล่างเนี่ยมันจะเดินดีนะคะ มันจะมาบนบ้างล่างบ้างแบบนี้นะคะ ช่วงแต่งวดที่ออก 51 เห็นไหม 51 มาล่าง 23 เข้าล่างด้วยนะ 51 รอบ 2 ก็ล่าง 50 ก็ล่าง 54 ก็ล่าง 32 ก็อยู่ที่ล่าง แล้วก็ 36 นะ มาล่าง แล้วก็ 85 ก็อยู่ที่ล่าง เนี่ยเฉพาะหน้านี้ก็ 8 งวดรวดเลยนะคะ บางครั้งบางทีมันก็อยู่ที่บนอยู่ที่ล่าง แต่ว่าจะยังไม่หลุดนะ 25 งวดแรก ช่วงหลังๆท้ายๆนะ เดี๋ยวลองมาไล่ดู อันนี้อาจารย์จะทำให้ดูนะ เน้นเฉพาะล่างเท่านั้นนะคะ บนเดี๋ยวก็ไปว่าที่บน อันนี้เราเอามาเทียบล่างให้ดู แนวทางของหลักสิบล่างในชุดพิเศษ อันนี้จะเดี๋ยวลดหน้าจอจะเห็นนะ ก็จะเป็นชุดพิเศษ 3ตรงนี้คงที่นะ ดูทั้งบนทั้งล่างที่อาจารย์ให้ดูเมื่อสักครู่นี้ มันเคยเข้าล่างติดติดกันมานะ ทีหนึ่งเป็น10 งวดเลยนะคะ อันนี้หลักสิบล่างที่อาจารย์พูดถึงนี้ก็คือสูตรนี้นะคะ มีอยู่ตัวเลขอยู่ 3 ตัว 7 บวก 1 เป็น 8 บวก 4 เป็น 12 ออกมาที่ 8 7 หลัก 10 นะคะ เลข 8ถ้ามาเริ่มจาก 8 7 นะคะ ตรงนี้จะเห็นว่าคงที่บนล่างนี้จะไม่มีอยู่ที่ล่างใช่ไหมเว้นไปเลยนะคะ หลัก 10 นะ ที่เรากำลังเรียนคือเลข 8 ต่อไปงวดที่ 2 782นะได้ล็อกเดียวกันออกมาที่20เข้าที่เลข2อันนี้ออก20ไม่มีค่ะเว้นไป มันเป็นสูตรบนล่างนะเนี่ยบนล่างถ้าเอามาเทียบล่างก็ผ่านไป ต่อมาฮะงวดที่3 560นะหลัก10นะออกมาที่06เราจะดูแค่หลัก10นะเลข0ถ้าเป็นคงที่ก็356มันจะเข้ามาที่เลข6เข้าที่ล่าง หลัก10 0คงที่ที่เราเอามาเสริมในการดูมันจะมีเลข6ต่อมา งวดที่4หลัก10นะ904นะ ออกมาที่91หลัก10เลข9อันนี้91นะ356ไม่มีผ่านนะคะ ต่อไปนะคะ งวดนี้งวดที่5หลัก10ล่าง1 2 6ออก2 6หลัก10เอาเลข2หลักหน่วยไม่ใช่หลักหน่วยนะตัวเด่น3 5 6เลขคงที่เนี่ยมีที่เลข6นะคะ ต่อไป เรามาดูงวดที่6หลัก10 0 1 5ออก50โอ้2 6มา2ตัวเลยนี่50เลยเนาะแต่ดูหลัก10เลข5ส่วนฝั่งนี้นะ3 5 6มีเลข5เลขเดียวกันเนาะ ก็ผ่านไปก่อนแล้วกันเอาฝั่งนี้เรากำลังสนใจหลัก10อยู่นะ มาเป็นตัวชนที่เป็นเลข5ต่อมางวดที่7หลัก10ล่างมี6 7 1ออก6 3 6 3อันนี้3 5 6ใช่ไหมคงที่ ก็6 3 ต่อมาเป็นงวดที่8 10ล่าง3 4 8ออก3 1อันนี้3 5 6เลข3มาที่ตัวชนนะที่เป็นเลข3ต่อไปงวดที่9หลักสิบล่าง4 5 9ออก5 8 5 5 8 3 5 6 3 5 6เลข5มาตัวชนเลข5หลักสิบเลข5 9งวดแล้วนะ5 8ไม่ทราบว่าถ้าเราเอาตัวนี้มาเดินครบล่างมันจะได้ทั้งหมดกี่ตัว มันจะได้กี่ตัว อาจารย์ไม่ได้เดินไว้ด้วยเนาะต่อมานะ2 3 2 3 7ออก7 7ใช่ไหมอันนี้มันได้อยู่แล้วนะเบิ้ลเป็น7 7 3 5 6อันนี้ไม่มีนะคะ7 7ผ่านเนาะเราก็ได้ของตัวนี้แหละหลักสิบที่เป็นเลข7ต่อมานะคะงวดที่11 560ออก61 356อันนี้มีเลข6นะ3ตัวนี้จะติด1ตัวเลข6เป็นตัวชนใครอยากรู้เคิร์ฟตัวเลขของสูตรนี้ก็ถ้ามีเวลาก็เดินได้นะเดี๋ยวลองเดินดูก็ได้นะ893นะออก87 87นะหลักสิบได้อยู่นะคงที่ไม่เข้านะคะ87 356ไม่มีนะคะผ่านไป ถ้าเราเทียบตั้งแต่ตัวนี้นะตั้งแต่งวดที่ออก58 58อันนี้คือมีนะคะ เข้า ไม่เข้าแล้วก็เข้า เว้นงวดนะ ต่อมาอันนี้ก็ไม่เข้าใช่ไหม งวดต่อมานี้ ถ้าเว้นงวดก็จะเป็นเข้าแบบนี้ เข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าแล้วก็น่าจะเข้าก็เป็น348ออก37หลักสิบได้นี่ก็ได้ด้วยนะมันเข้าจังหวะมันเข้า อาจารย์ลองเอามาเทียบให้ FC ดู เนื่องจากมันมีจังหวะของการเข้าไม่เข้าเนี่ยในเลขคงที่ของล่างนะถ้าเราเอาดูล่าง แรกๆนี่มันจะเข้า เข้าเข้าเข้าใช่ไหม อันนี้ไม่เข้าใช่ไหม แล้วก็นี้เข้า มันจะมี เวลามันไม่เข้า มันจะต้องกลับมาเข้านะคะ นี่37อันนี้เรามาดูตรงนี้126 126กับ22เมื่อที่แล้วนะ22มันเลขตัวเดียวนะคือเลข2มันเบิ้ลเนาะ ฝั่งคันนี้ก็เลยหลุดไปใช่ไหมมันจังหวะไม่เข้า แล้วงวดนี้น่าจะเป็นเข้านะ น่าจะเข้า ของ356เลขหลักสิบที่คำนวณมาได้ของสูตรนี้นะเป็นพิเศษ3นี่มีโอกาสเข้ามีโอกาสหลุดนะคะท่านผู้ชมแต่ถ้าเป็นทางเลขมันจะเป็นแบบนี้เนาะเนี่ย มันน่าจะมาที่ตัวนี้นะ นี่ถ้าเป็นทางนะคะเลข1แต่ถ้ามันเป็นไปได้ที่เราทำมามันจะเจอตัวนี้อาจจะตึกตึกตึกมานี่อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้ หรืออาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้แล้วแต่เลยเนาะ3ตัวนี้ แล้วฝั่งทางนี้ถ้าเรา อันนี้ไม่เข้าอันนี้เข้าถ้าเราจะขอยึดนะตัวเลขวิ่ง ที่กำลังเดินดีอยู่นะงวดนี้จะเป็นแนวทางของเลข5ตัวนี้ เพราะฉะนั้น สูตรแต่ละสูตรมีโอกาสมาได้1 ถึง 2ตัวอยู่แล้วแหละแต่ว่าเราอันนี้เราเอาแค่เลข5ถ้าเราฟัน5ฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่มี5ก็จับได้เลยอันนี้เป็นหลัก10ด้วยนะหลัก10ก็เอาหลัก ก็มาจับเป็นแนวทางของ3ตัว มันก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ลองเดินให้เนาะ ถ้าครบ ถ้าได้7 8ถ้าได้7ตัว8ตัวก็ไม่เป็นไรนะคะเราจะได้รู้ว่าเลขที่ไม่น่าสนใจมันคือเลขอะไรนะคะ เราไปตัดกับจากสูตรอื่นก็ได้ ของวันที่16ธันวาคมนะคะ ช่องนะคะ ที่แบ่งปันตัวเลขให้ FC ก็คือ Me De Channel ชุดแรกเลยก็คือ65 อาจารย์ลืมลงสูตรข้อมูลเขาเรียกอะไรครบล่างชุดขอรวยด้วยคนนะโอ้นึกว่าลงไปแล้วนะคะท่านผู้ชมมาเช็คงานดูเอกสาร <coughs> ยังไม่มีนะคะอ้าวอาจารย์เข้าใจว่าลงไปแล้วนะ เดี๋ยวไม่แน่วันนี้ลงให้เนาะ ลืมนะคะท่านผู้ชมขอประทานโทษด้วย671เพราะมันจะเป็นแนวทางของเลขคู่คี่เนาะ ใช่ไหม มันเคยหลุดไปครั้งหนึ่งแล้วงวดที่แล้วมันก็กลับมาเข้าแล้วนะคะแนวทางของเลขคู่เนาะ งวดนี้ถ้าเป็นเลขคู่มันก็จะสวยที่65ถ้าไม่สนแต้มนะ ถ้าเป็นเลขคี่ก็จะเป็น7515แต้มเนี่ยอาจารย์ ไม่ทราบว่ามันจะเดินต่อไปไหมเนาะมันถ้าเป็นแต้ม1แต้มระยะยาวมันไม่มีแต้ม2เนี่ยมีนะคะแต้ม1มันไม่มีแต่ก็เล่นเสี่ยงได้แหละถ้าแต้มหลุดมันก็มา15แต้ม6ก็ไม่มีนะมันมีแต้มนี้แต้มเดียวที่ได้แต้ม7ได้แต้มนะเนี่ย2อันนี้ไม่ได้แต้มแต่ทางมันนะถ้าสูตรนี้ทางมันจะเป็น1นะ ปากกาหลุดไม้หลุดมือท่านผู้ชมนี่ เนี่ยทางมัน ทางสวยมันจะเป็นเลขนี้นะ ถ้าเป็นทางเลขนะเนี่ย ปื๊ดมานี่มานี่ก็น่าจะพุ่งมานี่ ไม่แน่ใจเนาะเดี๋ยวลดหน้าจอไปเรื่อยๆก่อน เนี่ยในแนวทางของ6 6 5 7 5แล้วก็15ถ้ากรณีหลุดเนาะ มันมีเลขแปลกๆอยู่ตัวหนึ่งเนาะอยู่ในสมองอาจารย์เนี่ยมันน่าจะเป็น45เขียนไว้ให้ก่อนนะเดี๋ยวจะ เอาไว้ให้ใน ตัวนี้ขอเป็นวงกลมเลย แตกต่างจากเพื่อนนะ45 45นี่แต้มก็ไม่ได้เลยนะ แล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะแต่หลัก10เนี่ยมันถ้าจะเยอะมันจะเป็น6นะตัวนี้เลข6จะเป็น2ตัวนี้ไหมมาที่2ตัวนี้6 7 6 6 5 7 5 1 5เลขเป้าหมายเนาะสำหรับคงที่ก็คือเลขแนวทางของเลข5จังหวะมันนะ เข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าเราอาจจะเป็นงวดนี้อาจจะเข้านะคะ จะเป็นตัวไหนฮะจะมา65นี้เลยไหม ฝั่งนี้ก็6 7 1หลัก10นะก็จะเป็น6 5 7 5 1 5อ่ะตามนี้แหละเนาะลองดู เพราะว่าจังหวะของตรงนี้มัน ตอนสมัยงวดที่อาจารย์เคยให้ดูนะ สูตรนี้เคยหลุดจากบนล่างไปถึง2ครั้งด้วยกันนะจาก41งวดเนาะอาจารย์จะสไลด์ให้ชมนะคะ นี่ ท้ายๆคลิปเนาะ เข้าบนช่วงแถวๆนี้เนาะเข้าดีมากเลยข้างล่างนะถ้าเราดูล่างเข้าดีนะคะ แล้วก็มี หน้านี้ นี่ค่ะ จะมี ล่างนะแล้วก็ไม่มาแล้วก็มานะคะไม่มาแล้วก็เข้ามาอีกเยอะเลยนะตรงนี้ แล้วก็มาไม่มามา ไม่มามาไม่มาอาจจะมาแบบนี้นะคะอันนี้แนวทางของบนล่างนะ มันหลุดจากบนล่างไป2ครั้ง2งวดไม่มีทั้งบนทั้งล่างเลย นอกนั้นจะมีบนหรือว่าล่างนะคะมันไปสูตรบนล่างนะ3 5 6เป็นเลขคงที่ที่ดูได้ทั้งบนและล่างนะ งวดนี้อาจารย์คิดว่าล่าง น่าจะมีเลข5กับ6เนี่ยเลข6เนี่ยมาได้ทั้งบนทั้งล่างแต่เลข5เนี่ยน่าจะอยู่ที่ล่างสำหรับงวดนี้อ่ะมีลุ้นเลยเนาะ ลดหน้าจอให้แล้วกัน โอเคนะ คลิปนี้ฝากหลักสิบล่างชุดพิเศษ3ให้ FC ได้พิจารณารวมทั้งเลขคงที่บนล่างนะคะทั้งหมดระยะทั้งหมดที่อาจารย์คำนวณไว้41งวดนะที่ทำเป็นเก็บเล่มไว้เนี่ยนะคะ ก็หลุดจากบนจากล่างไปแค่2งวดจาก41งวดนะนอกนั้นทั้งบนและล่างเลยนะคะท่านผู้ชมก็โอเคตามนี้แหละลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ